เพื่อนๆวันนี้เราจะเอาเห็ดมาเสริมเอาไว้สำหรับปีหน้าเนาะเพื่อนๆเนาะ เรามาเจอเห็ดเก่าคือแต่ก่อนเรามีเชื้อเก่าอยู่แล้วนะคะ เห็นไหมเพื่อนๆนี่เห็ดไข่ โอ้ย ตกใจมากเลยอะ เท่าหน้าเลยอะดูดิ โอ้ เนี่ยแหละเวลาเราเก็บไปบางที สปอร์เขาหล่นแต่ว่าสปอร์ ไม่เยอะเนาะเพื่อนๆต้องเอามาเสริม มีอยู่นะคะ เนี่ยแต่ว่า มีไม่ค่อยเยอะออกมาอย่างนี้แหละทีละ 2-3 ดอก ใส่ตะกร้าไว้ก่อนนะคะ แล้วก็เราจะมีเชื้ออันนี้เราสั่งมาจาก ออนไลน์เราจะลองมาเพาะเพิ่มดูนะคะเป็นแคปซูล ก็ลองดูเนาะเพื่อนๆ อยากได้เยอะกว่าเก่า <laughs> นี่ เขี่ยเข้าไปให้มันเห็นรากไม้อย่างนี้เพราะเขาออกตามซอกไม้นี่ยังมีลูกเล็กๆเขาอยู่นะคะ ขอเสริมหน่อยเดี๋ยวปีหน้าจะได้เยอะๆนี่เป็นแบบนี้ค่ะ อันนี้ สั่งมาจากออนไลน์ก็จะลองดูนะคะว่าจะได้ผลประมาณไหน แล้วก็เอาเหน็บไปเลยค่ะ นี่ ถมเอาไว้ตรงรากไม้เนาะไป ใส่เข้าไป ลองดูนะคะ เผื่อเขาเกิด ทำเชื้อไม่ทันค่ะ จริงๆอะทำเชื้อเองก็ได้ทุกปีทำเชื้อเองนะเพื่อนๆแต่ว่าปีนี้ งานเยอะ ตรงนี้ด้วย ก็เขาจะมีเชื้อเก่าด้วยเชื้อใหม่ด้วยเสริมกันไปค่ะ ปีหน้าจะได้เยอะ ดอกเขาใหญ่เนาะ เห็ดชนิดนี้ซุปอร่อยแกงก็อร่อย เอามีกิ้งกือด้วย <laughs> 3เลยตรงนี้3แคปซูล เขี่ยให้เห็นรากไม้แล้วก็ถมไปปกติถ้าทำเชื้อเองก็เขี่ยแค่เห็นรากไม้แล้วก็ ใส่เชื้อไปอันนี้เป็นเชื้อที่เราสั่งมาเนาะลองดูเนาะเพื่อนๆเนาะอันนี้จะเป็นเห็ด ว้าย เจออีกดอกแล้ว นี่จะเป็นเห็ดหน้าแลตรงนี้เห็ดหน้าแลจะออกค่ะเพื่อนๆอุ้ยดอกใหญ่เหมือนกัน ว้าวกิ้งกือมากิน กิ้งกือมากิน น้องกิ้งกือ โอ้ออกเป็นพวงเลยอะ เอาเก็บหน่อย ดู ดูดู โอ้ย หลายดอกจุ่มกันค่ะ ยังไม่เอา นี่ ใส่ลงไป ใส่ลงไป นี่ ตรงนี้จะเป็นเห็ดดิน โอ้ อันนี้เห็ดดินเนาะ นี่เห็ดดิน อึ๊บ นี่ นี่ ใหญ่มาก ใหญ่มาก ตรงนี้เราจะเอาเห็ดหน้าแหล่ ไม่ใช่เห็ดหน้าแหล่พูดผิดเห็ดตับเต่านะคะ อันนี้เชื้อเห็ดตับเต่าเนาะเราสั่งมาเนาะ ก็ลองดูเนาะเพื่อนๆว่าจะออกให้ไหม นี่เราก็จะวางอย่างนี้แหละ วางไป วางไปเดี๋ยวว่างๆจะพาทำเชื้อเองค่ะจะได้ไม่ต้องเสียตังค์ซื้อ ตอนนี้เราไม่ว่างเนาะ ให้เชื้อจากธรรมชาตินี่แหละ นี่ ต้องรอดูผลงานปีหน้าไปอีกหน่อยนึงค่ะยังเหลืออยู่อีกชนิดนึงเรายังเหลือเห็ดระโงกเพื่อนๆเหลือเห็ดน้ำหมาก ไม่ใช่เห็ดน้ำหมากเขาเรียกอะไรเห็ดกอบ่ เรียกเห็ดกอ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  โอ้อันนี้เปื่อยแล้วเอาไว้ให้มันมีสปอร์ ปีหน้า เห็ดกอสวยงาม มันนั่นแหละ มันแก่แล้วนี่เห็ดผึ้งแถวนี้เขาเรียกเห็ดผึ้งสลงองสละแงง <laughs> สลงองสละแงงนี่แหละ <laughs> เราก็ไม่รู้จักแต่ว่ากินได้ค่ะ ย่าพากิน เหลือเห็ดระโงกอีกอย่างหนึ่งค่ะเพื่อนๆไปค่ะ เนาะ เจอเห็ดดินอีก โอ้ขาใหญ่มากเลย ขาใหญ่ขาใหญ่ สนุกจริงๆหาเห็ดเนี่ย มาดู สวยงามที่สุดเลยนี่แหละแถวนี้เห็ดระโงกเหลืองจะออกค่ะเพื่อนๆเก็บก่อนแล้วเอาเชื้อมาเพิ่มให้เขาเนาะ ถ้าเชื้อ ใช้ได้ สวยไหมคะเพื่อนๆเดี๋ยวเชื้อมาเสริมกันก่อนนะคะ โอ้มันทางชันมากเลย ระโงกเหลือง แถวนี้ออกประจำทุกปีค่ะ ก่อนก็เอาเชื้อทำเชื้อมาโรยเองเนาะเพื่อนๆแต่ก็ออกไม่เยอะเท่าไหร่เพราะว่าทำไม่เยอะ ก็เลยลองสั่งทางออนไลน์มาเสริมดูเนาะ ผ่านไป2 เมล็ด นี่ ลองดูนะคะ เผื่อได้ผล เพื่อนๆดู เยอะไหม พอแกงอยู่นะ โอเคค่ะเพื่อนๆคลิปหน้าก็ค่อยเจอกันคลิปนี้ก็พาเอาเชื้อเห็ดมาลงพร้อมกับมาเก็บเห็ด เก็บอันเก่าออกก็เอาอันใหม่เสริมเนาะ คลิปหน้าเจอกันค่ะบ๊ายบาย